สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เอ่อดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่ายึดมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง โดยเฉพาะดวงคนโสดมันเป็นสถิติบางทีมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มารับชมรับฟังกันค่ะ อันดับแรกก่อนนะหมอเห็นไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะใบแรกเลย ในถือถ้วยด้วยนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีคนเดิมๆ คนเก่าๆนะ หมอขอขยายนิดนึงนะคำว่าคนเก่าหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน แล้วเป็นแฟนกัน เคยคบกันเลิกกันไปเป็นคนเก่าเสมอไป อันนี้มันใช่อยู่แล้ว เก่าแบบหนึ่งคือคนคุ้นเคยคุณเห็นไหมนะเช่นเราเคยนะคะ ผ่านหูผ่านตาเข้ามาก่อน เพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงานหรือที่เราไปงานสังคม เราก็เจอคนนี้บ่อยๆ แต่ตอนนั้นคุณอาจจะไม่ได้ปิ๊งปังกัน หรือเขาอาจจะแอบชอบเราอยู่ แต่ว่าเราตอนนั้นไม่โสดก็ได้นะตรงนี้มันอาจจะเป็นโอกาสจังหวะก็ได้นะคะ หรือแม้แต่หกถ้วยอาจจะเป็นคนเก่าๆ เช่น puppy love เก่าหรือเราเคยนะคะไปทำงานไปรู้จักคนคนนี้แต่เราต่างแยกย้ายไปทำงานที่อื่นหรือห่างไกลกันหรือเรียนคนละที่นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นโชคชะตานะโคจรให้ได้มาพบกันอีกก็ได้นะคะ ตรงนี้ใบแรกของคุณเลยสองช่วงนี้ธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างเออชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระ มีพื้นที่เป็นของตัวเอง คิดอะไรได้กว้างขึ้น มองอะไรได้ได้โตขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยเกื้อหนุนให้คุณ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่นำพาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาหกถ้วย คุณอาจจะเคยเดินจากความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็ม อาจจะเป็นคนที่คุณเคยหันหลังให้ คุณถอดใจไปแล้วก็ได้นะคะ วนกลับมา หรือคนที่เขาเดินหันหลังให้เรา หรือคนที่ห่างไป ตรงตรงนี้นะคะเป็นอาจจะเป็นเพราะความห่างไกลหรือมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างก็ได้เนาะนะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างหกดาบ ความรักที่ผ่านมา มันเหมือนเราพยายามในความรักความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งที่เราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้คุณเห็นภาพก็รู้แล้วพายเรือที่จริงมันเป็นเกาะนะคะ ตรงนี้มันมันมันอาจจะหมายถึงเปรียบเสมือนว่าเราพายเรือให้เขานั่ง ผ่านไม่รู้กี่เกาะนะกระแสลม กระแสน้ำเขาไม่เคยช่วยเราพาย เหมือนเขาสบายอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนเราเหนื่อยเพราะว่าอะไร เพราะเรารักเขาอยากจะไปถึงฝั่ง ก็คือมีจุดมุ่งหมายที่จะคบกับเขาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาไม่ใช่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงที่ผ่านมา มีพื้นที่เป็นของตัวเองไม่ได้สนใจเราไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเนาะคนโสดก่อนที่จะโสดคุณเจออะไรมาบ้าง คุณคุยกับใครบ้างหนึ่งนะคะพฤษภลัคนาพฤษภนะ นะคะ Star กุมลัคนากุมตีคู่มา King กับ Queen ถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Lover เมถุนลัคนาเมถุนคนวันศุกร์ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะดวงของคุณนะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเด็กถือถ้วยนะ นะคะสามถ้วย The Devil มังกรลัคนามังกรห้าไม้เท้า The Fool นะคะสี่ไม้เท้า หกดาบขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะหกดาบ เห็นไหมอันนี้หมออธิษฐานเปิดรอนี่ก็ยังได้หกดาบเหมือนเดิมที่ผ่านมานะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะแปดเหรียญเจ็ดถ้วย The Star สี่ถ้วยแล้วก็ ไพ่สี่ดาบ ความรักที่ผ่านมาบางคน พูดเรื่องอนาคตกันแล้วหรืออยู่กันเป็นแฟนแล้วนะคะย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะมันอาจจะเป็นสภาวะที่บางท่านอยู่ไกลกันไหมหรืออยู่ใกล้นะคะแปดถ้วยนี่มันก็มีอาจเติมเต็ม คนคนนี้เดี๋ยวหายไป มีไหมคะเนี่ยคอมเมนต์บอกหมอด้วยที่ผ่านมาเดี๋ยววนกลับมานะคะเขาวนๆไปไปกลับๆเพราะว่าตัวเขา The Fool คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาอยากไปเขาก็ไปอยากมาก็ก็มาภายตรงนี้แต่คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเบื่อสี่ถ้วยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับคนคือขับความรักครั้งนี้มันไม่ต่อเนื่องมันไม่สม่ำเสมอไม่เสมอต้นเสมอปลาย มันไม่มีอนาคต นะคะตรงนี้แต่สำหรับบางคนเนี่ย คุณดูนะคะคุณคุยกับใครที่ผ่านมาอุ้ยเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะเขาไม่ได้อยากจะคอมมิตเมนต์กับเราเท่าไหร่ คุยกับเรายังเผื่อเลือกอีก บางคนเนี่ยมันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆเรื้อรังด้วยนะคะเหนื่อยกับความรัก toxic มากเจ้าชู้อยู่นั่นแหละ บางคนก็ไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนของเรา บางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ห่างกันคนละจังหวัดคนละประเทศ นะคะเขาอาจจะลุ่มหลงกับบางอย่างเมื่อก่อนเขาก็เคยดีนะเคยรักเราเป็นสองถ้วยแต่ตอนนี้เมื่อความรักห่างไกลกันไม่รู้ว่าเขา ดึงใครเข้ามา เขาไม่แก้ปัญหาให้เรานะคะต้องการอิสระก็คือ นะไม่ว่าเราจะทำยังไงพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังหรอกค่ะเขาลุ่มหลงกับบางอย่าง บางคนก็เป็นปัญหา เคยเห็นไหมคะฉันหัวดื้อชอบเอาชนะ นะฉันไม่เคยผิดหรอกนะคะเนี่ยมันเป็นปัญหา ง้องแง้งเอาแต่ใจนะคะตรงนี้สีดาบเป็นภาวะที่ที่เงียบนิ่งของบางคนคุณคิดว่าจัดเมนอยากหลุดละพอละเหนื่อยจัดเมนตรงนี้คุณหลุดบางอย่างนะคะ มาดูคนโสดดีกว่าว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุย เป็นลักษณะยังไงเพิ่มเติม นะเจอที่ไหนบ้างนะ นะคะเพิ่มเติมนะคะ หนึ่งดาบนี่ธาตุลมนะคะแปดไม้เท้านะคะ Temperance ธนูลัคนาธนู เด็กถือเหรียญอายุน้อยนะคะ อายุน้อยกว่าคุณหรืออายุที่แตกต่าง ไนท์ถือไม้เท้า สิบเหรียญ เจ็ดเหรียญหกถ้วยนะคะ Star เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังมีคนเดิมวนเลย นะคะ Chariot กรกฎลัคนากรกฎ Justice เก้าดาบ นะคะ อ่ะ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ คนโสดหนึ่งนะคะ คุณจะเจอยังไง The Empress อยู่ตรงนี้ The Emperor อยู่ฝั่งนี้ คนโสดมีโอกาสที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหาย คุณอาจจะเคยคิดหรือเขาก็ได้ว่าเฮ้ยเรามีคนของเราบ้างไหม ทำไมเรา toxic ทำไมเราความรักไม่สมหวัง ทำไมเราทุ่มเทแล้วเขาไม่เห็นคุณเห็นค่า เราอาจจะเป็นแค่วิบากที่จรมาก็ได้ คุณจะได้เจอ Emperor Emperor กับ Empress เป็นไพ่คู่ Major ชุดใหญ่ คุณจะได้เจอคู่บุญ คู่กัลยาณมิตรที่ ต่างคนต่างขาด บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหาย เราได้มาเจอกันนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้อาจจะ Emperor เนี่ย คนมีสีมีตำแหน่งก็ได้นะคะ อยู่ราชการก็ได้ หรือถ้าเป็นเจ้าของก็เจ้าของกิจการ เอกชนก็ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือลูกครึ่งหรือไม่ก็ต่างชาติ คนคนนี้น่าจะ เคยอยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวผ่านการแต่งงานก็ได้นะคะ เป็นม่ายก็ได้ Justice อยู่ในแวดวงอะไรราชการ นะคะ นักวิชาการก็ได้นะ รัฐวิสาหกิจนะคะหรือผู้ที่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย Star นะคะ ใครก็รู้ว่าโดดเด่น นะ Star เนี่ย คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างโปรไฟล์ดี มีความสวยความหล่อ แต่เขาไม่ค่อยชอบสุงสิงนะ แต่ถ้าออกสังคมแล้วเขาก็จะเป็นจุดเด่นตรงนี้นะคะ มีดวงดาว พลังงานที่นำแสงสว่างให้กันและกัน The Chariot นะ อาชีพใดบ้าง เป็นแอร์ เป็นสจ๊วต เป็นสถาปนิกนักออกแบบวิศวกรกรมโยธาได้หมด หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถ นะ ตรงนี้ได้ด้วยบริษัทรถก็ได้นะคะ เดินทางใกล้ไกลก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ Temperance แปลว่าคนที่ อ่านะคะ Temperance นี่เป็นเพนไพ่แห่งการ control ที่หนึ่งไปที่หนึ่งแปลว่าการสื่อสารก็ได้นะ นักสื่อสารมวลชน นักเดินทาง ก็ได้นะคะ แล้วหมอไม่พูดถึงไม่ได้นะ มีคนเก่าของคุณเครียดมากเลย คิดเยอะคิดมาก อยากคุยกับคุณไพ่ออกมาแล้ว อาจจะเป็นคนที่เขาเคยหันหลังให้คุณ หรือคนที่อยู่ไกล หรือคนที่ห่างไป หรือแม้แต่คนที่คุณเคย move on มาแล้ว พอละ ทำไมคะ Justice เขาตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หมออยากพูดนิดนึงนะว่า คนเรานะถ้าไม่ไปเรียนรู้ในโลกใบใหม่ มันจะไม่มีการตกผลึก ตกตะกอนความคิดเปรียบเทียบชั่งใจ หรือถ้าไม่ได้สูญเสียแห่งแมนนะคะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ๆ วิบากกรรมก็ติดนะคะสิบดาบใต้สำรับเลยนะคะอ่ะ โดนเจ็บเจียนตายเหมือนกัน โดนทิ่มแทงเหมือนที่เรา นะไปเจอคนที่ศีล บกพร่องเสมอกันถูกไหมคะศีลข้อสามอย่างเงี้ย คนที่ไม่โอเคสำหรับเขาไปโดนหลอกมา เขาจะไม่นึกถึงเราหรอกค่ะ หรือไปคุยกับใครแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เขาจะเริ่มคิดถึงเราเริ่มเปรียบเทียบ ไพ่ของหมอออกมาเช่นนี้นะคะ กลับมาคราวนี้หรืออะไรที่ไม่เคยชัดเจนกับเราอยากจะชัดเจนขึ้น อืม เขาวางแผนที่จะกลับมาด้วย แต่ถ้าเป็นคนโสดหมอพูดเลยว่ามี step ของความรัก The Lover ตกตำแหน่งอนาคตใกล้ๆด้วย หมอว่าคุณมีคนใหม่เข้ามา พร้อมที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คนเก่าๆก็วนกลับมาด้วย ตรงนี้นะคะ หมอมินขอดูนิดนึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ดวงคนโสดนะ นะ ใบแรกเลยค่ะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคืออะไร อยากโฟกัสที่คุณ อยากสร้างอนาคตกับคุณ คบแล้วมั่นคง สร้างเนื้อสร้างตัว การมั่นหมาย การแต่งงาน การคิดเรื่องอนาคตนะคะ อ่ะ แปดเหรียญ อยากเก็บเงินเก็บทรัพย์ ลงทุนลงแรง ถ้าความรักเนี่ยมันจะตีหมายถึงว่าเขาโฟกัสที่เรา เห็นคุณเห็นค่าที่เรา นะ แล้วคุยสม่ำเสมอนะ คนนี้ตอกเหรียญถูกไหมคะ ตรงนี้นะ อ่า แปดไม้เท้านะคะ เอาขึ้นมาสองใบเลย โอ้ย หกถ้วยนะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณหมอมินว่าคนเก่ากำลังวางแผนจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีก เพราะอะไร เพราะคุณเป็น Empress ของเขา เขารู้ค่าของคุณแล้ว คุณน่าจะเคยทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลเขาดีกับเขาทุกสิ่งอย่าง ทำไมถ้าคุณถามหมอนะ เออ ทำไมตอนเราดีเขาไม่เห็นคุณค่าล่ะ Judgment คือไพ่วิบาก มันเป็นความเชื่อนะคะ เช่น เอ้ย ทำไมเราทำความดีเขามองไม่เห็น เพราะว่ามันมีกรรมบังไว้ แต่พอเราเริ่มรู้สึกว่า เออ เราปล่อยเราวางแล้ว หรือมันส่งผลเราไง เราเสียใจเราไง แล้วเราเริ่มอยู่ได้ เรามีคนใหม่มาดิว คุณจะสังเกตดูนะ เออ คนเดิมๆเนี่ย ก็เริ่มเห็นคุณค่าของเราแล้ว อุ๊ย เราดี Empress แบบนั้น เราดีแบบนี้ นะคะ กลัวเสียเราไปด้วย อืม อ่ะ มาดูต่อนะคะ ถ้าคนไกลมีคนอยากเดินทางมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นคนใหม่ๆ หมอมินว่าเขาส่องคุณอยู่ เขาแอบปลื้มแอบชอบแอบส่องคุณในโซเชียล เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ นะคะ หมอว่าคุณจะได้เจอทางสายงานได้ด้วยนะคะ สามเหรียญเนี่ย คนใกล้ตัวในสายงานนะคะ คนคนนี้อยากคบกับคุณเพื่อหวังพัฒนาความสัมพันธ์ อยากไปคู่กัน อยากเปิดตัวด้วยนะ หกไม่ได้เห็นไหมคะที่มีคนอยู่ข้างๆเต็มไปหมดแปลว่าเขาคบกับคุณ ไม่ได้เอาเราไปหลบในซอกหลืบไหน อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะการให้เกียรติเรา ที่หมอพูดไม่ได้แปลว่าเราเพิ่งรู้จักเขาสิบวันจะเปิดตัวเลยว่าเอ้ยคนนี้เป็นแฟนไม่ได้ใช่แบบนั้น เห็นไหมคะไพ่ Victory ความสำเร็จความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เราคุยกันทุกวันมันเป็น step ของความรักนะสามเดือนอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ พอห้าหกเดือนเขาก็ไปแนะนำคนนู้นคนนี้มาเป็น step ของความรักนะคะ ที่ทุกคนมีความรักก็ต้องรู้ดีแหละนะคะ คนคนนี้เขาวางแผนที่จะคบที่จะคุยกับคุณนะคะเขาก็พินิจพิเคราะห์นะเขาอยากคบกับคุณเพื่อหวัง คุยกันนะคะให้รู้ว่าคุณเป็นแบบไหนเราเป็นยังไงนะแต่ว่า นะคะมองถึงอนาคตเลยแหละ The World คือความรักที่เข้าใจ หมอมินว่าคุณจะได้รู้จักใครที่ใกล้ตัวได้ด้วยสำหรับบางท่านแต่บางคนจะเป็นความรัก ที่อาจจะอยู่ไกลหรือเป็นคนต่างชาตินะคะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณด้วยนะ นะคะ เขาบอกคุณเป็น The Star ที่นำทางแสงสว่างให้เขา นะคะ อ่า เขาบอกว่าการเจอคุณน่ะคือใช่ละ The Empress ของเขาคนนี้อาจจะเป็นคนขี้น้อยใจหน่อยๆนะคะตรงนี้นะคุยแรกๆเขาอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจแต่ถ้าคุณคุยและอธิบาย หรือคบไปมากๆเราจะเรียนรู้กันและกันนะหรือเขาเคยเจ็บเคยพังมาก็ได้นะคะ ทีนี้หมอมินดู action บ้างนะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาชาวธาตุน้ำตอนนี้คุณจะพินิจพิเคราะห์ให้ดีในความรักของคุณคุณจะไม่รีบทุ่มเทใจทุ่มเทอะไรให้หลายๆอย่าง มันเหมือนความรักคุณก็ศึกษาดูไปต้องใช้เวลานิดนึงแต่สองถ้วยแน่นอนละค่ะอุ้ย The Sun ขึ้นมาด้วย คุณกับใครสักคนหนึ่งจะเป็นคนที่ถูกชะตากันคุณจะเจอ soulmate ของคุณคุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณ นะความรักจะอบอุ่นและสดใส นะคะตรงนี้นะ The Empress นะคะหนึ่งไม้เท้ามีการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยเนาะ หนึ่งเหรียญคุณจะได้รับของขวัญของฝากจากคนนี้หรือเขาจะมอบความมั่นใจและมั่นคงให้คุณ นะคะ อืมคิงถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ บางท่านจะได้เจอสายที่อยู่ใกล้ตัวเป็นความรักที่พร้อมที่จะ balance และเข้าใจนะคะจะติดพร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกัน นะเป็นความรักที่ส่งเสริมกันและกันนะคะ นะคะตรงนี้ห้าถ้วย The Sun ห้าถ้วยเนี่ยถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าเขาที่อาจจะเราเคยเคยกลัวเคยเคยเจ็บกับความรักมาแต่คนนี้จะเข้ามาจะทำให้คุณเห็นเขาจะเสมอต้นเสมอปลาย นะคะกับคุณสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับการทำงานคือวางแผนอนาคตนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ ควีนถือถ้วยคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วยนะคะ The Lover ดวงมีเสน่ห์เก้าเหรียญ The Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ หมอมินแค่อยากจะบอกว่า ตอนนี้ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดูดีนะคะ ความรักคุณดวงคุณมีเสน่ห์คนเก่าเริ่มมาส่องอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะว่าคุณเป็น The Empress ของเขาไม่มีใครใช่และดีที่สุด แต่ เก้าเหรียญ ในวันเวลาที่เราเริ่มอยู่ได้ ใครก็ตามที่เข้ามาคุณจะ คุณอาจจะต้องเลือกนะคะหมอว่าทั้งมีคนใหม่ที่อยากจะพัฒนาคุณและคนเก่าด้วยแต่ หมอว่าคุณจะเลือกเดอะซันคือความสุข ใครที่ทำให้เรามีความสุข คนนั้นล่ะค่ะคือใช่ ถ้าเราอยู่กับใครแล้วเราทุกข์ใจเราไม่มีค่า โอ้ toxic มากๆเป็นสิบดาบแบบเนี้ยเหนื่อยแบบเนี้ยหมอว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะตรงนี้คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเพื่อ balance จิตใจคุณแต่เขาจะไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์เพราะนะคะเนี่ยเพราะคุณไม่รีบ คำว่าไม่รีบหมอไม่ได้บอกว่าสามปีอยู่แบบนี้นะคะความสัมพันธ์นี้มันมีไพ่หกไม้เท้า นะคะที่เป็นไพ่แห่งความสำเร็จอยู่ตรงนี้นะคะแปดเหรียญก็คือทำทุกวันคุยกันทุกวันมันเป็น step ของความรักพัฒนาไปทีละบันไดแต่มั่นคงคนคนนี้จะทำให้คุณเห็นว่าเขามีใจให้คุณ นะคะ อ่ะ ทีนี้หมอมินขอไพ่ แนะนำสุดท้ายนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงคุณต้องการความรักที่มั่นคงจริงๆค่ะคุณจะได้เจอใครสายที่รักสัตว์เหมือนเรามีจิตเมตตามีศีลเสมอเรานะคะซื่อสัตย์กับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองให้ให้คนที่ใช่สำหรับเรานะแปดไม้เท้า แปดเหรียญนะคะ เออนะคะ หมอมินเห็นไพ่ตรงนี้ขึ้นมาคุณต้องการความรักที่ เป็นครอบครัวจริงๆอบอุ่นและเติมเต็มจริงๆหมอขอพูดนิดนึงนะคะมันขึ้นมา ใครก็ตามที่เคยอยู่เป็นสถานะแฟนหรือครอบครัวมันอาจจะมีวิบากบางอย่าง นะคะทำให้เราห่างเหินหรือเกิดความ รักที่พลัดพรากหมอว่าจะได้กลับมาคืนดีเป็นครอบครัวสำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางท่านถ้าโสดจริงๆคุณบอกว่าคุณไม่เอาคนเก่าเพราะคุณเจ็บมาเป็นคนคุย แล้วคบไม่เคยชัดเจนไม่เคยดีหมอว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่หยิบยื่นโอกาสการมั่นหมายการแต่งงานการคบเราโฟกัสที่เราเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่ศีลเสมอเรา นะคะแล้วทำให้เราอบอุ่นและสดใสทำให้เรามีความสุขและเติมเต็มในชีวิตเราคุณจะได้เจอคู่ คู่บุญคู่กัลยาณมิตรของคุณคนที่เข้ามาเติมเต็มนะคนที่เข้ามาเป็นสองถ้วยนะคะตรงใต้สำรับยังเป็นเดอะซันเลย นะคะคนที่เป็นรักแท้ของคุณ ศีล นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยคัดกรองให้นะคะตรงนี้นะ ขอบคุณมากมายดวงคนโสดธาตุน้ำหมอว่าหมออ่านดวงคนโสดธาตุน้ำไพ่ดีมาหลายมาหลายคลิปแล้ว มีแต่สิ่งดีๆมีความรักที่อบอุ่นและเติมเต็มสำหรับกันและกันนะคะสวัสดีค่ะ